คลิปนี้สนับสนุนโดย แอล ดี Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายใน map Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop รีวิวตัวละครอย่างมาฮิโตะ Final Form นะครับ หรือเป็นตัวที่ได้จากตัวทัวร์นาเมนต์เท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะใส่ cosmetic ให้ดูเลยนะ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ สุดยอดปะนะครับ แล้วเรามาดูครับตัวละครได้เป็นแบบไหนนะ ดูดิ โคตรหล่อเท่เหล่ท่อเลยนะครับ เป็นไง ฟึบ เป็นไง เราหมุนให้ดูหน่อยนะฮะ ดู เป็นไง เท่ปะ เออสำหรับผมคือตัวละครไม่ค่อยเท่ นะครับ แต่ที่เท่เป็นเพราะออร่านะครับ อันนี้ส่วนตัวล้วนๆนะครับ ไม่ได้ไม่ชอบนะ แต่ว่าเอาจริงๆคือมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยเก่งหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็ความสามารถเดี๋ยวเราไปดูกันในการรีวิวตัวละครกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันดีไหมมันน่าหาหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ น่าจะเป็นแค่ตัวละครไว้เก็บอะเออ แต่ว่าถามว่าไม่ได้เก่งแล้วเล่นไม่ได้เลยใช่ไหมผมว่ามันน่าจะเล่นได้ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ passive น่าจะไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น อันนี้ในจากในจากที่ผมมองนะแล้วผมเองยังไม่ได้ดูเจ้าตัว passive มันด้วยนะครับประมาณนั้นเนาะอ่ะปะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าการได้จากบอร์ดเนี่ยเป็นยังไงต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะหันมาลงทัวร์นาเมนต์กันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเอ่อผมเรียกว่าเป็นบอร์ดละกัน แต่ว่าเรียกผิดจริงๆต้องเรียกว่าทัวร์นาเมนต์เนาะซึ่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็จะมีตัว Trade Enable นะครับแล้วก็ Trade Disable ด้วยนะครับก็แน่นอนครับในครั้งที่แล้วเนี่ย Trade Enable หรือว่าใช้ Trade ได้นะครับมันจะได้เป็นตัวละครมาฮิโตะนั่นเองครับแล้วก็ในตัวทัวร์นาเมนต์ครั้งที่ สอง นี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Trade Disable นั่นเองครับมันก็จะสลับกันจากตัวที่เป็น Trade ก็คือใช้ Trade ได้ พวกโมนาดอะไรเงี้ยมันก็จะกลับกลายเป็นตัวละครตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วก็คือมันจะกลายเป็นพูดว่าไงดี เออมันสลับมันสลับตารางกันนะเนาะเออตัวที่อยู่ในรางวัล Trade Disable ก็ไปอยู่ใน Trade Enable ตัวที่อยู่ใน Trade Enable ก็มาอยู่ใน Trade Disable แล้วกันนะครับก็จะมีเพียงแค่ top สามเท่านั้นที่ได้แต่ว่า top หนึ่งเท่านั้นใน bracket นั้นๆก็จะได้เป็นตัว shiny นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนเมกามารูเนี่ยใครมีก็สามารถส่งให้ผมรีวิวได้เช่นกันนะครับเราไปดูกันหน่อยครับว่าตัวละครเนี่ยสามารถ evo ได้หรือเปล่านะครับถ้า evo ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเก่งมากๆแน่ๆแต่ถ้า evo ไม่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละคร cosmetic ธรรมดาธรรมดาหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับแต่จากที่เอาเข้ามาดูแล้วมันไม่มีตัวละครให้ขึ้น evo นั่นเองนะครับหมายความว่ามัน evo ไม่ได้นั่นเองนะครับดู stat เบื้องต้นกันหน่อยละกันครับตัวละครเป็นยังไงเนาะฟึบอ้าวดูไปแล้วนี่หว่าอ่ะดู stat ตรงนี้ก็ได้ครับมันจะเป็น บี บี ซี นะครับก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ speed เนี่ยอยู่ที่เท่านี้เลยซึ่ง ดี พี เอส ก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวละครตัวนี้ยังเลเวลไม่ตันด้วยนะครับแอบเงื้อมๆดู passive นิดนึงละกันนะครับ passive ตัวละครเนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตีนะครับผมเอ่อเรียกได้ว่าการโจมตีแบบไม่สน damage การต้านทานก็คือพวกเลือดเหลืองพวกอะไรเงี้ยก็คือโจมตีเข้าอ่ะเนาะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อทำการโจมตีใส่เรียกว่าไงดีเอ่อตัวละครตัวนั้นที่มีสถานะอย่างนี้หรอคือแบบถ้าติดสถานะจะโจมตีแรงขึ้นอย่างนี้หรออันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์นะเออก็คือแบบตัวละครตัวนั้นต้องมีสถานะติดอยู่สักอย่างหนึ่งจะเป็นเลือดไหลหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะโจมตีขึ้นแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยสำหรับผมถือว่าเก่งนะอันนี้ถ้าผมแปลผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้ใช้ Google Translate แปลแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งอังกฤษเกรดสี่นะครับเป็นคนที่มองตรงนี้แล้วก็แปลไปตามนั้นเลยแต่สุดท้ายเดี๋ยวลงไลฟ์ไปผมค่อยเออทำคลิปลงเสร็จผมค่อยหาข้อมูล นะครับตามนั้นเลยนะฮะต่อมาก็จะเป็น Store Soul นั่นเองครับจากที่ดูก็น่าจะเป็นการกักเก็บ soul นะถ้าแปลเป็นภาษาอย่างนั้นตรงๆก็คือจะกักเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ต่อ kill ที่ฆ่าได้นั่นเองจะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและจะทำการกักเก็บเออเรียกว่าไม่ใช่กักเก็บเดี๋ยวจะเป็นการปลดปล่อยแล้วกันอ่าเป็นปลดปล่อยนะครับสิ่งที่เรากักเก็บมาได้เนี่ย damage นะครับทุกๆสี่ turn เฮ้ยจริงเหรอหมายความว่าตัวนี้ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับในความสามารถเนี่ยน่าจะประมาณเอ่อกักคือโจมตีฆ่าตายปุ๊บได้ damage ถ้าฆ่าได้เยอะก็สูงสุดคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกปะแล้วก็พอผ่านไปสี่ turn แล้วเนี่ยนะครับก็ไม่สี่ turn ดิต้องพูดว่าเป็นสี่การโจมตีแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวละครเนี่ยมันตีกี่ฮิตนะครับหมายความว่าถ้าตีสี่ครั้งเอาง่ายๆว่าคือตีสี่ครั้งสมมุติว่าได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับตีใครไม่ตายเลยหรือว่าได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะคืนไปร้อยนะนี่จากที่ผมเข้าใจเนาะเพราะมันไม่ได้บอกว่าจะคืนเท่าไหร่ยังไงก็แค่ว่าการโจมตีครั้งที่สี่มันจะคืน damage ไปนั่นเองนะหมายความว่าตัวละครตัวเนี้ยใช้งานค่อนข้างยากนะครับแล้ว damage ค่อนข้างเหวี่ยงด้วยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับป้าไปดูรีวิวกันหน่อยแล้วกันครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะตึงจะโหดขนาดไหนนะครับเหมาะสมกับการเป็นตัวละคร limited ไหมส่วนตัวผมนะฮะถ้าพูดกันตรงๆเลยผมมองว่ามันก็เป็นเพียงแค่ตัว limited เหมือน เอ เอ ครับที่ว่าเป็นตัวบอร์ดตัวอะไรเงี้ยตัวบอร์ดตัวหอคอยตัวทัวร์นาเมนต์เป็นเพียงแค่ตัวละครเอามาใส่ cosmetic เท่ๆส่วนความสามารถเนี่ยไม่ได้เก่งเวอร์หรือเอาไปทำให้แบบเออคนนี้เอาไปปุ๊บเทพเลยนะครับประมาณนั้นผมคิดว่าน่าจะเอาไว้แค่นี้แต่ว่า damage เนี่ยน่าจะโอเคอยู่แล้วผมคิดว่าเนาะอ่ะปะไปดูกันในเกมเลยครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะโหดสักแค่ไหนนะครับรีวิวตัวละครอย่างมาฮิโตะ Final Form นะครับเรามาดูกันเลยนะวงที่เราเห็นจนวงสุดท้ายเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับแต่รูปแบบการโจมตีเนี่ยจะเป็นยังไงเรามาดูกันครับในการวางขั้นแรกเนี่ยจะใช้ตังค์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ในการวางนะครับคือแพงกว่าเวจิต้าเพียง ห้าสิบ เองเนาะส่วน damage เนี่ยนะครับมันยังเป็นเพียงแค่เลเวลยังไม่ตันเนาะแล้วก็ไม่มี buff ด้วยนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ผมคิดว่าถ้าเลเวลหกสิบเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่สัก สองพัน ไหมโดยประมาณแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะถ้าขั้นต้นในการวางใน damage ประมาณ สองพัน ที่ no buff เลยนะถือว่าโอเคอยู่เลยนะครับเราดู skill การวางขั้นแรกกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนจะเข้าไปโจมตีโดยมีเป็นดาบป้าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะเนี่ยเห็นป่ะเหมือนมันจะมีแบบเป็นคมเขี้ยวคมดาบไปสักนิดนึงเลยก็ออกไปโจมตีอะไรข้างหน้าเนาะประมาณนี้ ฟึบประมาณนี้แต่ว่าตีฮิตเดียวนอกจากที่เราเห็นนะครับแล้วตัวละครเนี่ยมันจะมีเป็น curse ด้วยนะครับก็คือเป็นธาตุเดียวนะครับกันกับซงจินอูนะครับแล้วก็ตัวอีกิทนั่นเองเดี๋ยวผมวางให้ดูแล้วกันนะครับจะเป็นแบบนี้เลยทั้งสองตัวละครเนี่ยที่เอามาเล่นก็จะได้เป็นธาตุนี้เนาะตามนั้นครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะการันตีว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยพอเราได้ตัวละครที่ธาตุมันมาจะเป็นธาตุนี้หมดเนาะอย่างเจ้าตัวละครอะไรนะอ่าเมกามารูเนี่ยผมเองก็ไม่รู้มันจะเป็นธาตุอะไรนั่นเองนะครับมารีวิวกันต่อเลยนะครับอัปเกรดขั้นที่หนึ่งเนี่ย damage เพิ่มประมาณ สามพัน นั่นเองครับ cooldown นะครับไม่เพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ลดด้วยนะครับแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มประมาณสองหน่วยนั่นเองครับการโจมตีก็คือกว้างขึ้นเฉยๆเลยอัปเกรดขั้นที่สองครับ damage เพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่ดี หกพัน นะครับโดยประมาณนะ หกพัน นะครับแล้วก็ cooldown ลดลง ศูนย์จุดห้า หน่วยนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยนะครับจะเพิ่มเพียงประมาณนิดนึงนะครับประมาณห้าหน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วยประมาณนั้นนะครับ ศูนย์จุดแปด นะเนาะประมาณนั้นครับ ก็ถือว่าโอเคนะตัวละคร stat บี บี ซี นะครับชื่อเหมือนกับชื่อช่องข่าวนะครับไม่ใช่หรอกนะแต่ว่าเป็นตัวละครที่ผมว่าดูเท่ดีนะเรื่องสกง skin ดูทรงดูสีเนี่ยมันเท่ดีนะครับแต่ว่า <laughs> อันนี้มันคือผมมันใช่ไหมถ้าไม่มีผมก็น่าจะเท่อยู่นะอ่ะไปต่อไปแล้วอัปเกรดขั้นที่สามครับจะได้ท่าเป็น Black Flash มาซึ่งท่านี้ก็ตาม Anime เลยนะครับมันสามารถใช้ Black Flash ตามอิตาโดริยูจิได้เลยนั่นเองครับ ตามนั้นเนาะจะเปลี่ยนท่าโจมตีกลายเป็น Circle เอ โอ อี นั่นเองครับแล้วก็ Black Flash เนี่ยจะเหมือนเจ้าตัวอิตาโดริยูจิเลยหรือไม่ก็โทโดนั่นเองครับเวลาโจมตีก็จะมีท่าเป็น Black Flash ขึ้นมาแต่ว่าเหมือนจะตัวอักษรเท่กว่าปะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อืมตามนั้นเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่สี่เนี่ยอ่ะไปดูกันครับประมาณนี้เลยนะครับก็ damage สี่พัน cooldown หกจุดหก ระยะ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นต่อไป damage เพิ่มประมาณ หกร้อย นะครับประมาณนี้เลยนะจากที่เห็นเลยนะครับ cooldown ก็เท่าเดิม stable มากๆครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่หกก็ตามนั้นนะครับ cooldown ลดลงนิดหน่อยนะกำลังจะลดลงนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็อัปเกรดขั้นที่แปดครับจะได้ท่าเป็น body repel เอ่อเป็นอะไร repel แล้วกันนะครับประมาณนั้นถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันเนาะเป็น body repel นั่นเองครับและรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนไหมเราดูกัน เป็นทางตรงเดี๋ยว what อะฮะปล่อยหนอนออกมาเหรอ อะไรอ่ะ เจ้าปล่อยหนอนออกมาอย่างนั้นเหรอ มัฟนะฮะแล้วเหมือนการโจมตีจะบวกด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นนะครับ มากหมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วหรอมั้งเดี๋ยวเราเข้าดู passive กันตอนจบแล้วกันนะครับว่ามันดีมันเก่งยังไงเนาะอัปเกรดขั้นที่เก้าครับ damage ก็เพิ่มขึ้นประมาณ สี่พัน cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่สิบ damage เป็น เจ็ดพัน นั่นเองครับคือจบแล้วคืออัปเกรดได้สิบขั้นนะครับผมตามนั้นเลยเนาะแล้ว passive ตัวละครเนี่ยทำอะไรบ้างเรามาดูกันครับก็คือจะเป็นอ่า transfiguration นั่นเองครับโดยการโจมตีเนี่ยจะไม่สนต้านทาน monster ครับคล้ายๆธาตุสีขาวของพวกเบจิต้าแล้วก็เทนเงินนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำการบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมโดยการโจมตีตัวละครตัวนั้นนั่นแหละตัวเดิมๆอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับตีติดสถานะเหรอ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแปลผิดแปลถูกไงขออภัยด้วยนะแต่เหมือนมันจะไม่มีสถานะขึ้นนะอันนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีการลบ damage ลงไปด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับประมาณนั้นเนาะก็หลักๆเลยนะครับเป็น store ห้าเปอร์เซ็นต์ damage per kill โอ้ per kill อย่างนั้นเหรอก็คือเหมือนกับเราจะได้ damage นะครับมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมมาก็คือสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือ damage เยอะมากนะแล้วก็จะทำการปล่อย damage ทุกๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเหมือนกับทำการปล่อยอะครับ damage ไอที่เราโจมตีไปทุกๆสี่ครั้งอะเนาะเหมือนกับ store แปลว่าอะไรอ่ะคืนเหรอ ใช้คำว่าคืนได้ไหมเออไม่รู้เหมือนกันว่ะเออนะครับใครที่รู้คำแปลก็ลองแปลไว้หน่อยละกันเพราะว่าอังกฤษผมไม่ใช่เกรดสี่เนาะก็ช่วยๆกันคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันแต่ถามว่ามันเหมาะกับการเล่นไหมสำหรับผมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะแล้วก็ skill ดูค่อนข้างง่อยนะครับในขั้นสุดท้ายมันปล่อยหนอนนะครับชิมิโจไดออกมาก็เลยเฉยๆนะแล้วก็อย่าลืมนะมันเน้นในการ kill ด้วยแต่ damage ก็ถือว่าแรงอยู่แล้วก็ทุกขั้นก็ตีเป็นเขาเรียกว่าไงดีก็ตีขั้นเดียวอะเออประมาณนั้นใครที่เข้าใจ passive ล่างก็บอกหน่อยละกันนะครับผมไม่รู้อันดีนะครับก็เป็นสำหรับผมมันผมเข้าใจครับว่ามันเป็นการกักเก็บวิญญาณแล้วกันเนาะเอออันนี้อันนี้จากที่เข้าใจนะมันคือการกักเก็บวิญญาณนะครับ store ก็คือแบบเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ kill ก็คือมันเก็บไปเรื่อยๆแหละแล้วก็จะทำการปล่อยวิญญาณที่กักเก็บออกมาทุกๆสี่ครั้งในการโจมตีอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่ามันสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มองภาพยากเหมือนกันนะ คือถ้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้หมายความว่ามันก็เน้นกับการวางทางตรงนะ อันนี้อันนี้ผมมานั่งคิดเอาดูนะ ตัวละครวางได้สามตัวใช่ไหม หมายความว่า นะครับหมายความว่าถ้าตัวละครเนี่ยมันปรับเป็น last นะครับแล้วตีทางตรงคือตัวละครมันเยอะมากถูกป่ะแล้วมันฆ่าไปเลยอ่ะคือสมมุตินะครั้งหนึ่งฆ่าไปเลยครับห้าสิบตัว monster ห้าสิบตัวนะ damage มันจะเวอร์วังอลังการมากๆคุณลองคิดสภาพตามผมแล้วกันนะผมคิดว่าวิธีการเล่นน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทุกๆสี่ตาเนี่ยนะหรือว่าทุกๆเอ่อสี่ครั้งในการโจมตีมันเนี่ยมันจะคืน damage ไปอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะทุกๆสี่ครั้งก็คืน damage อ่ะอืมประมาณนั้นนะครับนะมันปลดปล่อย damage แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงนะครับงงเหมือนกันแต่มันเก็บได้สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนกับตัวละครมันจะเก็บได้ไม่ถึงนะจากการที่ถ้าไม่มี buff ดีๆผมคิดว่าถ้ามีก็คงอาจจะเป็นโมนาแหละโมนาจะดีโคตรโคตรเลยนะเพราะดูดิอันนี้มันเห็นปะ damage มันขึ้นมันหมื่นเลยนะคือเอาจริงถามว่าเก่งไหมมันเก่งนะเว้ยแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องการ buff เยอะๆด้วยเห็นปะเนี่ยพอมันได้ damage มาเท่าไหร่มันก็คืนไปเท่านั้นเลยนะอย่างไอตัวเนี้ยบวกห้าสิบห้าใช่ไหมตัวนี้ก็น่าจะคืนห้าสิบห้าด้วยเช่นกันอันนี้ผมเดานะจากที่ดูนะครับเพราะว่ามาจากการ kill ด้วยเห็นปะคืนห้าสิบห้าลบห้าสิบห้านะครับประมาณนั้นเนาะได้มาสองร้อยก็คืนสองร้อยอะไรประมาณนี้อ๋ออันนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ดูจาก damage ดิค่อนข้างเยอะเลยนะครับเห็นป่ะอันนี้หนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสามนะครับเนี่ยแล้ววะเห็นป่ะได้มายี่สิบห้าคืนยี่เออได้มาห้าสิบห้าคืนห้าสิบห้าอันนี้นะอันนี้คือจากที่ผมเข้าใจเนี่ยได้มาแปดสิบคืนแปดสิบอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมเลยคิดว่าตัวละครตัวนี้มันน่าจะประมาณนี้หรือไม่ก็แบบคืนไม่หมดคืนไปแค่ประมาณยี่สิบป่ะแต่ผมก็เห็นมันลบนะอันนี้ลบแปดสิบห้านะพอได้มาแปดสิบห้ามันก็ลบอีกอะไรก็งงๆอยู่เหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับก็ให้เห็นแล้วกันว่าตัวละครมันเป็นประมาณไหนนะถามว่าเก่งไหมผมไม่รู้เห็นป่ะอันนี้ขึ้นมา หมื่นสี่พัน แล้วอะคือ damage เอาจริงคือเยอะนะถ้ามันได้ค่าย้ำว่าถ้ามันได้ค่านะเห็นป่ะและนี่ก็ลดลงไปเป็น เจ็ดพันยี่สิบสี่ แหละเออนะครับประมาณนั้นเนาะ เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามัน ไม่รู้ว่ะอาจจะเก่งละมั้งถ้า buff ดีนะใช้คำว่าถ้าเป็นโมนาเนี่ยมันเก่งมากๆเลยแต่ว่ามันเก่งในการโจมตีสี่ฮิตนู่นนี่อะไรเงี้ยเออแล้วแล้วแต่คนมองละกันนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวละครอย่างมาฮิโตะผมก็ไม่ได้ว้าวอะไรกับตัวมันนะครับสิ่งที่ว้าวเดี๋ยวดิ damage ขึ้นเป็นหมื่นหกแล้วเพราะว่ามัน kill กันมาใช่ไหมพอมันได้ kill มันก็ได้เยอะก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดเลยแหละครับว่านั่นแหละถ้ามันได้ kill มันน่าจะได้เยอะจริงๆนะครับนี่ก็จะเป็นตัวละครอย่างมาฮิโตะ Final Form นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร ดีแหละเอฟเฟกต์สวยนะครับแต่ skill ผมไม่เรียกว่าง่อยนะผมเรียกว่ามันโอเคแต่มันต้องมี buff ที่เหมาะสมกับมันด้วยถ้าคุณไม่ได้มี buff โมนาหรืออะไรเงี้ยให้มันเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างกากนะครับแล้วตัวละครมันตีฮิตเดียวด้วยมันก็เลยเหมาะสมกับการโจมตีที่แบบเน้นเป็นแบบเป็นครั้งเป็นครั้งอย่างนี้อยู่แล้วนั่นเองละกันนะครับนี่ก็คือมาฮิโตะ Final Form ใครที่อยากได้นะครับหรือว่าในอนาคตในเกมจะมี trade เข้ามาก็สู้ๆแล้วกันลองดูแล้วกันนะฮะว่าเกมมันจะมีหรือเปล่านะครับตอนนี้อะประมาณนี้ครับ skill ก็เฉยๆไม่ได้ว้าวไม่ได้ห่วยนะครับมันก็พอๆ เอ เอ แหละอะเอาเป็นว่าผมคิดว่าเขาน่าทำ skill ไม่ทันซะด้วยซ้ำนะครับเป็นการปล่อยหนอนออกมาเราอยากเห็นเจ้าตัวเมกามารูเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับผม Final Form ครับ